สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่แจงนะคะจากบริษัทบ้านดีมีเดียนะคะก็มาแนะนำนะคะว่ามีโปรดีๆนะคะเดี๋ยวเราจะมีไลฟ์สดผ่าน ทาง ช่องทางต่างๆนะคะว่าเราจะมีการขายบ้านผ่านทางนี้นะคะใครที่กำลังมองหาบ้านในโซนชลบุรีนะคะไม่ว่าจะเป็น บางแสนหนองมนบ้านปึกมิตรสัมพันธ์นะคะอันนี้ก็จะเป็นโซนเมืองชลบุรีหรือว่าจะเป็นในส่วนของโซนอมตะนครนาป่าหนองตำลึงพานทอง ส่วนของบ้านบึงก็จะเป็นในเมืองหรือจะเป็นหนองลีที่ใกล้ๆบริเวณต่างๆนะคะหรือจะเป็นฝั่งศรีราชาตัวเมืองนะคะหรือจะเป็น แหลมฉบังเครือสหพัฒน์บ่อวินนะคะหรือจะเป็นพัทยาพูดง่ายๆเลยนะคะทั่วจังหวัดชลบุรีใครที่กำลังมองหาบ้านอยู่นะคะตอนนี้ที่กำลังแบบอยากจะหาหรืออยากจะซื้อกำลังมองกำลังวิ่งดูบ้านนู่นนี่นั่นสามารถติดต่อเราเข้ามาได้นะคะทางเราจะมีการไลฟ์สดในวันเสาร์ ต้นเดือนตุลานะคะเดี๋ยวเราจะเอาบ้านขึ้นมาโชว์ให้ทุกคนใครที่กำลังมองหาสามารถเข้ามาติดตามพี่แจงได้นะคะของทางพี่แจงนี่ก็จะมี ทีมงานนะคะที่คอยให้คำปรึกษาก่อนที่จะยื่นเอกสารเข้าไปในระบบของแบงค์นะคะหรือว่าไม่ว่าจะใครที่มีภาระหนี้หรือมีปัญหาต่างๆที่กู้ไม่ผ่านก็สามารถลองปรึกษาเข้ามาได้นะคะบ้านทั่วชลบุรีพี่แจงมีมากเกินกว่า200หลังนะคะในเครือข่ายของเพื่อนๆที่ทำบ้านรีโนเวทขายนะคะไม่ว่าจะเป็นบ้านมือหนึ่งหรือมือสองทางพี่แจงก็มี support ให้นะคะถ้าคุณกำลังมองหาอยู่นะคะไม่ต้องไปที่อื่นเลยบอกได้เลยมาทางที่บ้านดีมีเดียนี้เราให้คำปรึกษาได้เต็มที่นะคะไม่ว่าจะในเรื่องของการ เคลียร์ภาระที่ ไปที่ไหนๆก็อุ๊ย กู้ไม่ได้หรือ ติดปัญหาเรื่องอาจจะทำธุรกิจแบบนี้แล้วกู้ไม่ผ่านหรืออะไรเงี้ยสามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะตรงนี้พี่แจงก็จะดูแลให้ไม่ว่าจะเป็น ธุรกิจที่เป็นประเภทธุรกิจส่วนตัวนะหรือจะเป็น ทำงานเงินเดือนพนักงานเซเว่น LINE MAN Shopee Lazada นะคะสอบถามเข้ามาได้หรือจะเป็นคนที่ทำพวกร้านตัดผมต่างๆตอนนี้ก็เริ่มมีเข้ามาสอบถามขายของตลาดนัดขายของสดในตลาด หรือมีหน้าร้านจะเป็นร้านกาแฟโอเลี้ยงต่างๆนะคะสามารถสอบถามเข้ามาได้เลยจะเป็นธุรกิจเล็กหรือใหญ่ก็ให้คำปรึกษาทั้งหมดนะคะเรามีแบงค์หลายๆแบงค์ที่คอย support เรื่องสินเชื่อนะคะเพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่า ของบ้านดีมีเดียนี่มืออาชีพแน่นอนและที่สำคัญนะคะบ้านเรามีตั้งแต่ล้านต้นๆนะคะไปจนถึง10ล้านหรือจะเป็นพูลวิลล่าก็มีนะคะซึ่งของพี่แจงเองก็จะมีในการ ผลิตเองด้วยนะคะของเราจะมีบริษัทคิดดีโฮมที่เข้ามารีโนเวทบ้าน ส่วนของคิดดีโฮมเองหรือจะเป็นส่วนของเพื่อนๆทางทีมของเราก็มีค่อนข้างเยอะมากๆนะคะเอาง่ายๆว่าถ้า สนใจบ้านในชลบุรีนะคะทางเราสามารถเสิร์ฟให้กับลูกค้าได้เต็มที่นะคะเดี๋ยววันมันจะตรงกับวันไหนนะเดี๋ยวดูกันนะคะ มานัดกันตุลานะคะวัน โอเค ตุลานะคะเดี๋ยวพี่แจงจะเริ่มไลฟ์นะคะวันเสาร์ เวลาประมาณ กี่โมงดีนะ 15 นาฬิกาเนาะสักบ่าย 3เนาะเราจะมาเริ่มไลฟ์สดขายบ้านกันก็คือพี่แจงจะเอาบ้านที่เรามีอยู่ในระบบทั้งหมดเลยนะคะทั่วชลบุรีขึ้นมาให้ดูนะคะว่าทำเลเราน่าสนใจแค่ไหนตอนนี้ใครเข้ามาแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะยังไงกดติดตามเพจของ คิดดีโฮมด้วยนะคะตรงนี้ ใครเข้ามาดูคอมเมนต์คุยกันได้นะคะ สวัสดีค่ะคนที่เข้ามาโอ้โหกองเชียร์เยอะมากๆเลย <laughs> หัวใจมาเต็มเลยค่ะ เข้ามาคุยกันได้นะคะใครที่ อยากปรึกษานะคะอยากปรึกษาเรื่องบ้านเรื่องอะไรสามารถติดต่อเข้ามาคุยกันได้นะคะนี่พี่แจงก็จะมาไลฟ์สด ตัวนี้ เพื่อคุยกันแบบเรียลไทม์ได้เลยนะคะเพราะส่วนใหญ่ คุยกันทางเพจก็จะเป็นแอดมินตอบใช่ไหมคะบางทีการตอบหรือการ พูดคุยกันมันก็จะไม่สดขนาดนี้นะคะต่อไปก็พี่แจงก็จะมาไลฟ์ทุกวันเสาร์นะคะแล้วก็จะมาโชว์บ้านที่จะผลิตเข้ามาเรื่อยๆนะคะเพราะว่าทางเรา renovate เองด้วยสร้างเองด้วยแล้วก็มีของเพื่อนๆที่ renovate ทั่วชลบุรีนะคะไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งมือสองเพราะฉะนั้นบ้านเรามี มากแน่นอนให้กับทางลูกค้าที่จะเข้ามา ดูนะคะมาเลือกซื้อมาปรึกษากันนะคะแล้วที่สำคัญก็คือทางเราเนี่ยมีทีมงานที่คอยช่วย support เรื่องสินเชื่อเรื่องการเคลียร์ภาระหนี้ซึ่งเป็นปัญหาหนักๆช่วงนี้นะคะส่วนใหญ่เราก็จะเคลียร์ลูกค้าให้ก่อนนะคะว่า จะกู้ได้เนี่ยเราจะต้องทำยังไงทางบริษัทบ้านดีมีเดียก็จะมีทีมที่ปรึกษานะคะคอยช่วยเคลียร์เอกสารให้ลูกค้านะคะว่า เคสแบบไหนถึงจะไปต่อได้นะคะใครเข้ามา สอบถามได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะวันนี้ไลฟ์ครั้งแรกนะคะเพื่อมาทักทายกันเดี๋ยวประมาณวันเสาร์นะคะเดือนตุลาวันเสาร์ตุลาพี่แจงจะมาไลฟ์สดขายบ้านนะคะซึ่งทางเราก็จะขึ้นจอให้ดูเลยนะคะว่าบ้านเรามี ที่ไหนบ้างนะคะเอามาโชว์กันเลยเผื่อว่าใครที่กำลังหาอยู่จะได้ไม่ต้องวิ่งออกไปดูก่อนนะคะก็คือเดี๋ยวดูจากจอพี่แจงเลยนะคะ ว่ามีบ้านหลังไหนที่ถูกใจแล้วก็โทรนัดกันได้นะคะใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ มีค่ะ คุณเฟรม <laughs> มีศรีราชามีนะคะ ถ้าสนใจนะคะ เดี๋ยว ทัก คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวทางเราจะมีแอดมินตอบเข้าไปนะคะ เราก็จะส่งภาพบ้านเข้าไปให้นะคะ สวยๆ สามารถนัดให้เราไปเปิดได้นะคะ วันนี้ก็พี่แจงก็จะมาเชิญชวนนะคะว่า วันเสาร์นะคะ ตุลาวันที่ 5 ติดตามกันไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาไลฟ์สดขายบ้านกัน ก็น่าจะมีประมาณเกือบ200 หลังนะคะ น่าจะใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงในการไลฟ์สดนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆเข้ามาดูนะคะ บอกได้เลยว่า ทั่วชลบุรีแน่นอน ใครที่กำลังหาบ้านอยู่บอกไม่ผิดหวังแน่นอน ใครที่เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดหัวใจให้ด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้พี่จันก็ แค่นี้ก่อนนะคะ พอดีเดี๋ยวมีประชุมต่อ แล้วก็เดี๋ยวจะมาไลฟ์บอกเรื่อยๆ จนกว่าเราจะเริ่มขายกันนะวันเสาร์นะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ปิดตรงไหนอะ
ยังมีผู้ปิดนะมีเปิดมาค่ะ ยังแชร์ยังไม่ได้ยังแชร์ไม่สำเร็จจะแชร์ไปหน้าเพจไม่สำเร็จเลยแม่
เอาจริงเหรอ
ช่วยเหรอ